สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า สิ่งที่ทำไปแล้วมีอะไรบ้างครับ วันนี้ก็มาถ่ายช่วงเช้า ประมาณ 6 โมงเช้า อากาศกำลังดีเลยครับ นี่ อันนี้แอ่งเป็นแอ่งที่ทำไว้ที่ถ่ายคลิปไว้รอบที่แล้วคือเราไปขุดทรายขึ้นมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้เราเอาออกมาหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับ ต้องขุด ถ้าเป็นแอ่งเก่าของเขาก็คืออยู่ตรงต้นกล้วยเนี่ยตรงนี้ อันนี้คือก็จะทำรอบต่อไปนะครับ เพื่อที่จะให้แอ่งตรงนี้กว้างขึ้น แล้วก็สามารถเอาน้ำตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็รอบหน้าก็จะมาทำตรงนี้เพิ่มอีกครับเอาทรายออกอีก น้ำใสใช้ได้ครับ มีปูด้วยนะฮะ ปูเห็นปูเยอะอยู่ ปลาก็มี ต่อไปถ้าน้ำตรงนี้มีเยอะน่าจะมีปูมีปลาตรงนี้เยอะ เป็นปูหินปูภูเขา เดี๋ยวจะเอาให้ดูครับในรอบต่อไป นี่ครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะฮะว่าทำอะไรไปบ้าง ตรงนี้ก็ทำไปเมื่อวานนะฮะ แต่เมื่อวานมันถ่ายไม่ได้เลยฝนตกหนัก วันนี้เบาละวันนี้ไม่ตกละ แต่น้ำก็ไหลไม่แรงเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะฮะมันจะเข้าต้นฤดูหนาวแล้ว น้ำก็เริ่มน้อยลงแล้ว ที่แรกที่ คลิปแรกที่ผมถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนี่ก็ ตรงนี้จะเข้าไม่ได้เลยนะฮะ เข้ามาไม่ได้เลยจะรกมาก นี่ก็ ด้านข้างก็ยัง มีกิ่งไม้เยอะอยู่แต่ว่าอันนี้เอาออกตรง ช่องนี้ก็เอาออกหมดไปหมดแล้ว ข้างบนเนี่ยข้างบนยัง มีกิ่งไม้เยอะอยู่นี่ก็ต้องเอาออกค่อยๆค่อยเอาออกไปครับ นี่ ก็จะกว้างขึ้นเยอะเลยครับ นี่เป็น นี่ ถ้าทำเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ น่าจะสวยกว่านี้อยู่ครับ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ก็ยังมีพวก ทรายพวกอะไรที่ต้องเอาออกในตรงนี้ก็ต้องเอาออกให้หมดเลย เอาทรายออกให้มันเหลืออยู่แต่ชั้นหินครับ จะเป็นของเดิมเขาแต่ที่แรกเลย ที่ยังไม่มีทรายทับถมเยอะๆก็จะเป็นมันจะมีแต่หินล้วนๆเลย ก็จะเอาออกให้หมดครับตรงนี้ เอาทรายออกให้หมดเลย เราค่อยๆทำไปครับทีละนิด นี่ตรงนี้จะกว้างพอสมควรเลยว่า ตอนที่ก่อนจะทำตรงนี้จะ แคบนิดเดียวครับเดินเข้ามาแทบไม่ได้ นี่ครับ น้ำไหลไม่แรงนะครับแต่ว่าจะไหลทั้งปีเลย เกือบทั้งปี มันจะมีเว้นว่างอยู่ช่วง เดือนเมษายนนิดเดียวประมาณไม่น่าจะถึงเดือนนะครับ ตรงนั้นก็จะไหลอย่างเงี้ยครับทั้งปี มีช่วงไหลแรงบ้างไหลเบาบ้างแต่ว่าไหลอยู่ทั้งปี นี่ครับทำมาถึงนี่เลยครับเมื่อวาน แต่ว่ายังไม่เรียบร้อยครับตรงนี้ก็จะต้องเอาทรายออกด้วยเอาดินออก ตรงนี้ก็ยัง ไม่เสร็จ ก็รอบต่อไปนะครับ ก็จะไป ทำรอบต่อไป นี่ ตรงนี้ก็ยังทำมาไม่ถึงนะครับตรงนี้ก็จะทำด้วย บริเวณนี้ จุดที่ว่าจะทำฝายชะลอน้ำจะทำไว้ตรงเนี้ย ตรงสุดโขดหินเนี่ยครับ จะทำฝาย ชะลอน้ำ กั้นน้ำไว้ แต่ต้องทำในช่วงหลังจากหมดฝนแล้วครับ ตอนนี้ฝนยังมีอยู่บ้าง ให้หมดฝนก่อนถึงจะทำฝาย ถ้าทำฝายแล้วก็น่าจะ น้ำก็น่าจะขึ้นมาเยอะอยู่ครับ ก็จะสวยกว่านี้อีก อันนี้คือเรายังไม่ได้ทำฝายน้ำมันยัง น้ำจะไหลผ่านไปเยอะ มันขังน้ำไว้ไม่อยู่ แต่ต้องทำพวก ทางเดินนี้ก่อน ทางเดินของน้ำให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยมาทำฝายอีกทีหนึ่ง ก็จะน่าจะเสร็จสมบูรณ์นะฮะ แต่ว่าต้องเอา ทางน้ำก่อนให้เสร็จก่อน ค่อยทำฝายทีหลัง ทำฝายเสร็จแล้วน้ำน่าจะได้เยอะอยู่ครับ ปริมาณน้ำน่าจะได้เยอะแล้วก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ดีกว่าให้มันไหลทิ้งไปเฉยๆครับ นี่กว้างกว่าเดิมเยอะเลยครับ นี่มันเป็นร่องน้ำเดิมของเขานะครับเนี่ย ตรงนี้ ตรงแอ่งตรงนี้ร่องน้ำที่แรกเลย แต่ว่ามัน เวลามันเปลี่ยนไปมันก็มัน ทางเดิน ทางไหลของน้ำก็มันจะ เบี่ยงมาทางนี้ อันนี้เป็นทางใหม่ แต่ทางเดิมของเขาจริงๆคือตรงนี้ เราอาจจะทำด้วยนะครับตรงนี้ แต่ว่าจะทำไปไม่สุดนั้นหรอก จะทำอยู่ให้มัน ถึงนี้มานี่ อันนี้ก็ ค่อยๆทำไปครับ นี่ นี่ ถ้าทำฝายชะลอน้ำ น้ำน่าจะดันขึ้นมาก็น่าจะสวยกว่านี้ครับ น่าจะดูดีกว่านี้อีกเยอะ เราค่อยๆทำไปทีละหน่อย ครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ ฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วก็ จะได้ ไม่พลาดวิดีโอของพวกเรานะครับ ก็ฝากกด ติดตามไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะ จะได้ ทำคอนเทนต์ดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆครับ ก็ มีโปรเจกต์อีกหลายอย่างครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ นี่ ตรงนี้ก็จะกว้างนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ